สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ 4 คู่มือตัดตัวเลือกนะหรือว่าเทคนิคการตัดตัวเลือก เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใด เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใดนะการทำโจทย์ลักษณะนี้เนี่ยนะต้องเลือกค่าที่สอดคล้องกับ เงื่อนไขของโจทย์ และดูว่าค่าตัวเลขนั้นนะ อยู่ในตัวเลือกใดนะ ถ้าไม่อยู่ ก็ตัดตัวเลือกนั้นทิ้ง ตัวอย่างที่ 4.1 ข้อสอบคณิตศาสตร์กปี 2532 เซตคำตอบของอสมการนี้นะเป็นสับเซตของเซตคำตอบในข้อใด เราก็เลือกตัวเลขที่สอดคล้องเงื่อนไขของโจทย์ นะแล้วดูว่ามันอยู่ในตัวเลือกไหนไหมนะถ้าอยู่เก็บไว้ก่อนถ้าไม่อยู่ก็ทิ้งไป แทนค่า x เท่ากับลบ1นะแทนค่าในโจทย์พบว่าลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0จริงก็แปลว่า x เป็นลบ1ได้นะ แต่ลบ1นั้นนะตรวจสอบจากตัวเลือกที่1นะเงื่อนไขนี้ไม่จริงก็แปลว่า ไม่อยู่ในเซตคำตอบของตัวเลือกที่1นะก็ว่าตัดตัวเลือก1ทิ้ง เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใดก็ลบ1มันไม่อยู่ในเซตคำตอบอันนี้เนี่ยก็เลยตัดตัวเลือก1ทิ้ง แทนค่า x เป็นลบ2ในโจทย์ แทนค่าไปแล้วได้เป็นลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ0เงื่อนไขนี้จริง แต่ในตัวเลือก2เนี่ย แทนค่าไปแล้วเงื่อนไขไม่จริงก็แปลว่าลบ2ไม่เป็นสมาชิกของเซตคำตอบ ตัดตัวเลือก2ทิ้งอีก ตัดไป2ข้อแล้วนะ x เป็นลบ3แทนค่าในเงื่อนไขของโจทย์เงื่อนไขนี้จริงก็แปลว่าลบ3ต้องอยู่ในเซตคำตอบนะ แต่ลบ3กำลัง2เท่ากับ9ไม่จริงอีกแล้ว ตัดตัวเลือก4ทิ้ง ตัวอย่างที่ 4.2 ข้อสอบคณิตศาสตร์กปี 2534 เซตคำตอบของอสมการเป็นสับเซตของตัวเลือกใดอีกละ แทนค่า x เป็นลบ3แทนค่าในเงื่อนไขของโจทย์นะแทนแล้ว5มากกว่า4จริงนะ แปลว่าลบ3ต้องอยู่ในเซตคำตอบ นะ ตัวนี้ไม่มีลบ3ตัดทิ้งตัวนี้ไม่มีลบ3ตัดทิ้งตัวนี้มีลบ3เก็บไว้ก่อนตัวนี้ไม่มีลบ3ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง3ข้อเลย นะก็เลือกคำตอบได้เลย ตัวอย่าง 4.3 ข้อสอบคณิตศาสตร์กปี 2535 กำหนดความสัมพันธ์เงื่อนไขคือ 4x กำลัง2ลบ 9y กำลัง2เท่ากับ0ความสัมพันธ์ในข้อใดต่อไปนี้เป็นสับเซตของ R และ เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ด้วยนะโจทย์ถามว่าความสัมพันธ์ใดต่อไปนี้ เป็นสับเซตของ R และยังเป็นความสัมพันธ์1ต่อ1ด้วย จากตัวเลือก1จัดรูปแล้ว 3y เท่ากับ2 absolute x เนี่ย x 2ค่า ให้ y ค่าเดียวกันก็แปลว่า2ที่ส่งไปที่เดียวไม่ใช่ one to one ละ ตัดตัวเลือก1ทิ้ง ตัวเลือก4ก็เหมือนกันเนี่ย x 3 y ลบ2ก็ได้ x 3 y 2ก็ได้1จุดส่งไป2ที่ อย่างนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันละเนี่ย พอไม่ใช่ฟังก์ชันก็ตัดทิ้ง นะโจทย์บอกอยากได้ฟังก์ชัน1ต่อ1 3 1อยู่ในตัวเลือก2เนี่ยแทนค่าแล้วไม่จริง ตัดตัวเลือก2ทิ้ง ตัวอย่าง 4.4 ข้อสอบคณิตศาสตร์กปี 2536 เซตคำตอบของสมการเป็นสับเซตของตัวเลือกใด เลือก x นะ ถ้า x ไม่อยู่ในตัวเลือก ตัดตัวเลือกนั้นทิ้ง x เท่ากับ1แทนค่าในโจทย์ เงื่อนไขเป็นจริงแล้วนะ2ด้าน0เท่ากับ0แปลว่า1ต้องอยู่ในเซตคำตอบ ตัวเลือก3ไม่มีเลข1ตัวเลือก4ไม่มีเลข1ตัดทิ้งเลย ทำต่ออีกเนี่ย จากเงื่อนไขของโจทย์เนี่ยด้านนี้ก็อาจจะเป็น บวกลบเนี่ย1ลบ x แยกตัวประกอบจัดรูปกันเนี่ย แปลว่า x เป็นลบ3ได้ พอ x เป็นลบ3ได้ตัดตัวเลือก2ทิ้งอีกละ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีลบ3ตัวอย่าง 4.5 นะมาจากข้อสอบแข่งขัน ให้หามุมที่ทำให้ไซน์เซตาบวกคอสเซตาน้อยกว่าหรือเท่ากับ0 เซตคำตอบจะอยู่ในช่วงใดก็คือสับเซต ของตัวเลือกใดนั่นแหละ แทนค่ามุมเท่ากับ3พายส่วน4ตัวนี้ก็เป็น บวก1ส่วนรูท2ตัวนี้เป็นลบ1ส่วนรูท2ออกมาเป็น0นะ0น้อยกว่าเท่ากับ0เงื่อนไขนี้จริง3พายส่วน4ไม่อยู่ในตัวเลือก3 3พายส่วน4ไม่อยู่ในตัวเลือก4ตัดตัวเลือกทิ้งไปละ แทนค่าอีกเนี่ย x เท่ากับ5พายส่วน4 cos 5พายส่วน4ลบ1ส่วนรูท2นะ sin 5พายส่วน4ก็ ลบ1ส่วนรูท2รวมกันแล้วติดลบน้อยกว่า0 5พายส่วน4ไม่อยู่ในตัวเลือก1ตัดตัวเลือก1ทิ้ง ตัวอย่างที่ 4.6 เนี่ยข้อสอบคณิตศาสตร์กปี 2534 เซตคำตอบของสมการเป็นสับเซตของตัวเลือกใดนะ อันนี้ฐาน2เนี่ยก็เลือก x ที่เป็นทวีคูณเป็น2ยกกำลังนะ x เป็น2แทนค่าในโจทย์แล้วเนี่ย ล็อก2ฐาน2เป็น1ล็อก2ฐาน2เป็น1 5เท่ากับ5เงื่อนไขนี้จริง x เท่ากับ2ได้นะ ตัดตัวเลือก4ทิ้ง นะเพราะว่าตัวเลือก4ไม่มีเลข2นะ2กำลัง2ได้4 2กำลัง3ได้8 2กำลัง4ได้16ลองแทนค่านะ ล็อก16ฐาน2ได้4เนี่ย4เข้าไปในนี้ก็เป็น2กำลัง4เป็น16ล็อก16ฐาน16เป็น1 5เงื่อนไขนี้จริงอีกละเนี่ย x เท่ากับ16ได้ ไม่มี16ตัดทิ้งไม่มี16ตัดทิ้ง ตอบตัวเลือก4ในที่นี้ก็เป็นเทคนิคการทำข้อสอบนะ คู่มือตัดตัวเลือก เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใดนะแทนค่าที่เหมาะสมก็สามารถตัดตัวเลือกทิ้งได้ นะพบกันใหม่หัวข้อที่5สวัสดีครับ